ปล่อยแล้วคือว่าไปล่ะลูกคือว่าไปใส่มาใส่ ฮะ ปล่อยแล้วคือว่าไปใส่ฮะ คือมานอนเธอเลยอยู่แท้ ทั้งกระต่ายทั้งไก่เล่นน้ำกันนี่พี่น้อง ปล่อยปนกันไปเขาก็หากินน้ำกันเขาสิบยานกัน เด้อ นอนนอนอยู่ก็มี เต้นกุยะเกยะอยู่บ่อึดบ่อยากพี่น้อง ไปแล้ว ออกได้มิแต่ไปก็ไป ออกได้ไปอย่างเดียวพี่น้อง กลับขึ้นแล้ว มันไกลกับพ่อ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่ต้นนะคะมื้อนี้พา ลูกๆออกมา ปล่อยข้างนอกสักหน่อยให้เขากินอาหารเนาะพี่น้องเนาะนี่ ให้เขาออกมาหากินหญ้าจักหน่อย นี่แหม่มฟาร์มกระต่ายจันทบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่ก็สิปล่อยเพิ่นออกไปตัวน้อยก็สิขังมันไปได้อีกตัวนึงแล้วพี่น้อง อย่าไว้ บอกตุ้มตุ้ยออกไปค่ะ ปล่อยมัน หาทางออกพี่น้องหาทางออก หาทางออก นั่นนั่นนั่นออกไปอีกได้อีกแล้วตัวนึง ลอยออกลอยออกความสามารถของเพิ่น เพิ่นออกกับปล่อยเพิ่น อย่าไว้ไปหรอ นั่นเด้ นั่นก็เยอะก็เยอะเพิ่น ถ่าเรื่องพี่น้อง เรียนสวนกันเนี่ย แม่บ้านก็จะเอาน้ำมาให้กิน
โอ้ยออกไปหยัง
ออกกระสร้างเพิ่นตัวใดมีความเบิ่งอีเพชรดาออกหรอ ปล่อยเพิ่นเพิ่นออกกระสร้างเพิ่น ความสามารถของเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นได้ออกข้างนอกเพิ่นก็ดีใจนะ เต้นคงโยงเคียงเยงจะได้ออกข้างนอกพี่น้อง เพิ่นเป็นดาได้ออกนะ ดีใจ ออกไปหมุนทั่วทีบแล้วพี่น้องเพิ่นได้ออกเพิ่นก็ ล่าเริงเห็นไหม ปล่อยเพิ่นโดดๆปล่อยเที่ยวพี่น้อง นั่งกินก้ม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 อยู่นี่ล่ะ แต่น่ารักน่ารัก เย็นทำไมลูกไปได้อีกแล้วออกไปอีกแล้วตัวนึงพี่น้องนั่งอยู่นอกกรง ก็เจ้าอยู่ มันหูจักออกหูจักไปเด้ ตัวใหญ่กับปล่อยคือกันพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวใหญ่เนาะ กะสวนหญ้าก็ให้เพิ่นย่างออก ตัวใหญ่ก็มาแล้วพี่น้อง นั่งก็เจ้าแก่ๆอยู่ แหมลอยออกมาหยังเนี่ย ลอยออกมาหยังเนี่ย ฮะ ตัวใหญ่ๆ ก็สิมาหลีอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องนั่นเห็นบ่ เห็นตากระต่ายบ่นะ นี่คือตัวใหญ่ปล่อยออกมาเหมือนกัน ไปแล้วพี่น้อง เล่นอะไรกันเนาะ ปล่อยเต้นคุยขี้ในกรงแล้วพี่น้อง ปล่อยเพิ่นออกแล่น้ำธรรมชาติ ฟังพุ่นสิตัดหญ้าไว้ฟังนี่สิปล่อยให้กระต่ายกินเนาะพี่น้องเนาะ มีหอดอีกกระป๋อม เดี๋ยวซุ่มพี่น้องเบิ่ง ธรรมชาติอีหลีบ่พี่น้อง ใต้ห่มนี่ก็สิแม่นไก่ ไก่กับพ่อไก่ นี่ตัวน้องพี่น้องนอนเอดเลียดอยู่นี่ เพิ่นก็อยู่กับไก่ เพิ่นก็บ่ไปใส่ นอนเศร้าหามหาบอยู่ ที่นี่คือสวนกระต่าย อยู่อีกตัวนึงเศร้าหามหาบอยู่นี่พี่น้อง นี่อยู่ใต้นี่ก็สิมี 3-4 ตัวอยู่พี่น้อง อย่ากัดกันเด้ออย่ากัดกันเด้อ ให้พี่น้องกระต่าย เอากันมานอน นี่นอน3-4 ตัว 3-4 ตัว สองตัวเด้อพี่น้อง เนี่ย พี่น้อง อยู่แต่นี้3-4ตัว อย่ากัดกันเด้อลูกอย่ากัดกัน อยู่น้ำกันห้ามกัดกัน มันขุดยังนั่นอย่าขุดหัวบอนแม่เด้อ ปล่อยไปแล่นตามสวนพี่น้อง เล่นขยะขยะนี่แหละพี่น้อง สวนปล่อยให้เป็นสวนธรรมชาติ ให้เป็นสวนตามธรรมชาติ นะพี่น้อง อันนี้ปล่อยไว้บางหันหลายตัวเลยเด้เพิ่นออกได้เด้พี่น้อง เพิ่นออกได้อันนี้เฉพาะหมูออกบ่ได้แค่นี้ หมูนี้เพิ่นออกบ่ได้ หมูออกได้ก็สิไปแล้วเขาเยาะแค่ยะอันนี้ ส่วนทางนี้ก็สิตัดหญ้าส่วนทางนี้ก็ให้กระต่ายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กระต่ายเพิ่นอยู่นี่ เอ้าแม่ว่ามันตาย เพิ่นอยู่ตามธรรมชาติเพิ่นตัวหนึ่งเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งไกลๆนั่น นอนอยู่ข้างน้ำ หมดตัวหนึ่งแล่นตุ้ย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 ตามสวนเลยพี่น้อง เดี๋ยวแม่สิซูมให้เบิ่งน่ะ เห็นบ่คะ หากินหญ้าตามสวน ไปละ ปล่อยเพิ่นอยู่ในโฮมเพิ่นสิบ่ฮ้อนพี่น้อง นี่ค่ะ ทางนี้ก็สิเป็นตัดหญ้า ตัดหญ้าทิ้งไว้ท่านได้แล้วอยู่พี่น้อง เครื่องพักหญ้าก็ต้องได้ผ่อน ได้พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้สิตัดหญ้าให้เพิ่นเนียนเพิ่นสวย แต่ว่าทางพี่สิ เป็นปล่อยกระต่ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าท่านได้ตัดไป เป็นขางเป็นขาง ก็ให้เพิ่นกินอัน หญ้าธรรมชาตินำ ว่าแต่เห็นแม่เล่นกุยุกุยุมา นั่นยืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวมามี เดี๋ยวมามีถ่ายรูปก่อนนะคะ นั่นพี่น้อง ก็เยอะแค่แยะตามธรรมชาติ เตรียมตัวออกหาหมองออกพี่น้อง หญ้าเพิ่นก็กินอุดมสมบูรณ์อยู่ มีแต่ตัวอ้วนๆ อันนี้ถ้าได้หอด2 เดือนเด้พี่น้อง เดือนกว่าเอง แต่ว่าเขาอ้วนเขาใหญ่ อยู่นี่เลี้ยงแบบบ่ประหยัดเด้ ว่าอาหารอาทิตย์ละสอบ ให้เพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ให้เพิ่นกินหญ้าสดนิดหน่อย ก็บ่ถือว่าให้กินหลาย ให้เพิ่นกินนิดหน่อย ถ้าได้เพิ่นออกได้ก็ให้เพิ่นออก ถ้าได้ออกบ่ได้ก็ให้เพิ่นอยู่พี่น้อง ความสุขของเพิ่นล่ะ จุดใหญ่เลย เอ้ย ยาย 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 อย่าไปกินดอกไม้แม่ อย่าไปแย่งกันกินดอกไม้แม่ เอ้ย ยาย ยาย ออกมา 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 ทำไมชอบไปกินดอกไม้คุณแม่คะ อันนี้ช่วงสิเมื่อยพี่น้อง แน่ อย่ามาหาเรียกแม่ อันนี้หนูเป็นอะไรคะ หนูเป็นอะไรคะ ผมมีแต่โตอ้วนนักเอิ้นตึงอยู่พี่น้องเอ้ย เลี้ยงอุดมสมบูรณ์ เลี้ยงอย่างอุดมสมบูรณ์ ของเพิ่นกิน ยำ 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 พุ่นน่ะ ยืน เอ้ย ยืนน่ารักจังเลยลูก ยืนน่ารักจังเลยลูก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ